สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องเส้นทางศรัทธา ช่องที่เราจะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่เส้นทางของจิตที่สงบและศรัทธาที่แท้จริง วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาร่วมกันเปิดใจรับรู้เรื่องราวของบทสวดหนึ่ง ที่หลายคนพูดถึงว่า สวดแล้วชีวิตเปลี่ยน บางคนบอกว่า สวดแล้วรวย บางคนบอกว่า สวดแล้วใจสงบ มีพลัง มีทางออกในชีวิต และบทสวดนั้นคือบทสวดที่ชื่อว่า บทสวดจักรพรรดิ ทุกเสียงสวดคือพลังของคลื่นเสียงแห่งศรัทธา มันไม่ใช่แค่คำพูดหรือเสียงที่ลอยไปในอากาศ แต่มันคือแรงสั่นสะเทือนของจิตที่ส่งออกไปพร้อมกับความตั้งใจของเรา เสียงสวดคือคลื่นแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อเราเอาใจเข้าไปร่วม มันจะกลายเป็นพลังบวกที่เปลี่ยนทั้งจิตใจและชีวิตได้จริง บทสวดจักรพรรดิหรือที่บางตำราระบุชื่อว่า จักรพรรดิพรหมจักร หรือในภาษาสันสกฤตเรียกว่านะโมรัตนทรยา ถือเป็นหนึ่งในบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในยุคนี้ ต้นกำเนิดของบทสวดนี้มาจากสายธรรมของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่ดู่เป็นพระที่สอนธรรมะลึกซึ้งมาก ท่านไม่เน้นพิธี ไม่เน้นเครื่องราง แต่เน้นการภาวนา ท่านสอนว่าทุกคนมีพระอยู่ในใจ เพียงแต่ต้องฝึกให้ใจสงบพอที่จะได้ยินเสียงพระนั้น บทสวดจักรพรรดิจึงเกิดขึ้นจากเจตนาของหลวงปู่ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้ฝึกรวมพลังจิตให้บริสุทธิ์ และต่อมาท่านได้ถ่ายทอดต่อให้ลูกศิษย์รุ่นหลัง หนึ่งในนั้นคือ หลวงตามา พระครูบง วัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหลวงตามาเป็นผู้เผยแพร่บทนี้อย่างกว้างขวางทำให้ผู้คนมากมายได้รู้จักบทสวดจักรพรรดิและได้สัมผัสพลังของมันด้วยตัวเอง แต่หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าบทนี้สวดเพื่อรวย จริงๆ แล้วจุดประสงค์ของบทสวดจักรพรรดิไม่ใช่เพื่อเรียกทรัพย์เท่านั้น แต่เพื่อขัดเกลากิเลส เพื่อเพิ่มพลังแห่งบุญบารมีในใจเรา และเพื่อเชื่อมโยงจิตของเราเข้ากับพลังแห่งธรรม พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และพรหมเทวาทั้งหลาย เมื่อเราสวดด้วยศรัทธาอย่างแท้จริง เสียงสวดนั้นจะกลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ และพลังนั้นแหละครับ ที่นำพาสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ถ้าเรามองในเชิงโครงสร้างของบทสวด จะเริ่มด้วยนะโมสามจบ เพื่อระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จากนั้นจึงเข้าสู่พระคาถาหลัก ซึ่งรวมพระนามของพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ไว้ด้วยกัน แต่ละพระนามเปรียบเหมือนพลังแห่งปัญญา เมตตา และความสงบ ยิ่งเราสวดมากเท่าไร เราก็ยิ่งระลึกถึงคุณของพระองค์ทั้งหลายมากเท่านั้น คำว่าจักรพรรดิในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินนะครับ แต่หมายถึงผู้ครองจักรวาลแห่งธรรม หรือพูดง่ายๆคือ ผู้ที่ชนะใจตนเองได้ ผู้ที่สามารถครองจิต ครองธรรม และครองชีวิตด้วยความดี นั่นแหละคือจักรพรรดิที่แท้จริง บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเสียงสวดถึงมีพลังนัก คำตอบอยู่ที่คลื่นความถี่ของเสียงครับ ทุกเสียงมีความถี่ของมันเอง เสียงสวดที่มาจากใจสงบ มีศรัทธาจะสร้างคลื่นความถี่บวกที่ส่งผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจของเรา เวลาที่เราสวดหรือแม้แต่เปิดฟังเฉยๆ สมองของเราจะค่อยๆปรับเข้าสู่ภาวะสมาธิ หัวใจเต้นช้าลง จิตใจนิ่งขึ้น และพลังบวกก็เริ่มแผ่ขยายออกไปโดยไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนที่เปิดบทสวดจักรพรรดิไว้ตอนทำงานหรือตอนนอน ถึงรู้สึกว่าใจสบาย เหมือนมีอะไรบางอย่างมาปกป้องคุ้มครอง แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจให้ถูกนะครับว่า การสวดไม่ใช่เรื่องของคำพูดเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของเจตนา เจตนาที่อยากขัดเกลาใจตนเอง อยากให้ใจสะอาดขึ้น เบาขึ้น อยากให้บุญหนุนนำให้ชีวิตมีทางออกที่ดีขึ้น และก่อนจะเข้าสู่ช่วงต่อไป ผมอยากฝากไว้ประโยคหนึ่ง เป็นคำของหลวงปู่ดู่ที่ผมชอบมาก อย่าสวดเพราะอยากรวย แต่สวดเพื่อให้ใจเราเปี่ยมบุญ แล้วความร่ำรวยจะตามมาเอง เหมือนเงาที่ตามตัว เมื่อเรารู้แล้วว่าบทสวดจักรพรรดิมีที่มาจากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ คราวนี้ลองมาทำความเข้าใจให้ลึกลงอีกนิดครับ ว่าใครคือเจ้าของบทสวดนี้จริงๆ และทำไมคำว่าจักรพรรดิถึงทรงพลังนัก หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านเป็นพระที่คนรุ่นหลังพูดถึงในฐานะพระผู้รู้แจ้งในธรรม แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ท่านไม่ชอบความหวือหวาเลยครับ ท่านไม่เน้นการปลุกเสก ไม่เน้นพิธีใหญ่โต สิ่งที่ท่านสอนกลับเรียบง่ายมาก คือฝึกใจให้สงบ หลวงปู่ดู่มักจะพูดกับลูกศิษย์เสมอว่า คนที่ภาวนาได้ต่อเนื่อง ใจจะมีกำลัง และจะเกิดบารมีจักรพรรดิคำว่าบารมีจักรพรรดิในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอำนาจเหนือใครนะครับ แต่มันคืออำนาจเหนือใจตนเอง คือพลังของคนที่ควบคุมอารมณ์ ความคิดและความอยากได้ ใครก็ตามที่ชนะใจตนเองได้ คนนั้นคือจักรพรรดิแห่งจิต หลวงปู่ดู่ท่านใช้ชีวิตเรียบง่ายมาก แม้แต่ในวัดของท่านเองก็ไม่มีสิ่งหรูหรา แต่สิ่งที่ท่านมีมากที่สุดคือศรัทธาและพลังแห่งธรรม ลูกศิษย์ที่ไปกราบท่านมักจะบอกเหมือนกันว่า แค่ได้เข้าใกล้หลวงปู่ ใจก็สงบลงโดยไม่รู้ตัว และจากหลวงปู่ดู่คำสอนและบทสวดนี้ก็ถูกส่งต่อมาถึงหลวงตาม้า พระครูบาวงวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเป็นลูกศิษย์ผู้มีศรัทธาแรงกล้าในหลวงปู่ และอุทิศชีวิตของตัวเองเพื่อเผยแพร่บทสวดจักรพรรดิให้กว้างไกลออกไป หลวงตาม้ามักจัดงานธรรมะที่มีการสวดบทจักรพรรดิต่อเนื่องหลายชั่วโมง บางงานสวดทั้งวันทั้งคืน หลายคนที่ไปร่วมต่างพูดเหมือนกันว่า พอสวดไปเรื่อยๆ ใจมันเบา ร่างกายโล่ง เหมือนยกภูเขาออกจากอก บางคนบอกว่า สวดแล้วโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนบอกว่าได้งานได้ลูกค้าทั้งที่ไม่ได้ขออะไรเลย แต่ที่ทุกคนพูดตรงกันคือ ใจสงบและมีพลังที่จะเริ่มต้นใหม่ในชีวิต หลวงตาม้าท่านเคยพูดไว้ในงานธรรมะว่า บทสวดนี้ไม่ได้ให้เงินเรา แต่ให้บุญให้บารมี แล้วบุญนั่นแหละที่จะพาเงินพาความสุขเข้ามาเอง นี่คือความลึกซึ้งของบทสวดจักรพรรดิครับ มันไม่ใช่บทที่ขอพรจากภายนอก แต่มันคือบทที่ปลุกพลังจากภายใน เมื่อเราสวดบ่อยๆ จิตเราจะเริ่มเปลี่ยน จากจิตที่วุ่นวายจะเริ่มนิ่ง จากจิตที่มืดมนจะเริ่มมีแสง จากจิตที่อยากได้จะกลายเป็นจิตที่อยากให้ และนั่นแหละคือจิตของจักรพรรดิแห่งธรรม ลองคิดดูนะครับคำว่าจักรพรรดิถ้าเรามองในทางโลกมันคือผู้ครองแผ่นดิน แต่ในทางธรรมคำนี้หมายถึงผู้ครองใจ จักรพรรดิที่แท้จริงไม่ต้องมีบัลลังก์ไม่ต้องมีมงกุฎแค่มีใจที่มั่นคง ใจที่ไม่หวั่นไหว ใจที่เต็มไปด้วยเมตตา ท่านก็คือผู้ครองโลกแห่งธรรมอยู่แล้ว คนที่มีใจแบบจักรพรรดิจะไม่เดือดร้อนกับโลก จะไม่โกรธง่าย จะไม่ท้อกับอุปสรรค จะมองทุกอย่างด้วยปัญญาและเมตตา เพราะจิตของท่านสูงกว่าเรื่องเหล่านั้นไปแล้ว หลวงปู่ดู่ท่านจึงบอกไว้เสมอว่า เมื่อใจเราสูง สิ่งดีๆ ก็จะไหลเข้ามาเอง นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือกฎของธรรมชาติครับ ใจที่สงบจะดึงดูดสิ่งสงบ ใจที่เปี่ยมเมตตาจะดึงดูดคนดีๆ เข้ามา ใจที่ศรัทธาจะสร้างปาฏิหาริย์ได้ในชีวิตจริง แล้วทำไมการสวดซ้ำถึงสำคัญนัก เพราะทุกครั้งที่เราสวดคือการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง ยิ่งสวดซ้ำๆมากเท่าไหร่ คลื่นเสียงแห่งศรัทธาจะยิ่งสั่นสะเทือนในตัวเรา มันจะสะสมพลังบวกไว้ในใจ จนในที่สุด พลังนั้นจะกลายเป็นเกราะแห่งบุญที่คุ้มครองเราโดยธรรมชาติ บางคนอาจจะสวดก่อนนอนทุกวัน บางคนสวดตอนขับรถ บางคนเปิดไว้ในบ้าน ให้เสียงบทสวดก้องอยู่เบาๆ ถึงไม่ได้สวดเองก็ยังรับคลื่นพลังแห่งศรัทธานั้นได้ หลวงตาม้าเคยบอกไว้ว่า ถ้าอยากเห็นผลจริง ให้สวดต่อเนื่อง 21 วัน หรือ 108 จบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องฝืน แค่สวดด้วยใจที่สงบและศรัทธาจริงๆ แล้วสังเกตดูครับ จะเห็นว่าพลังบางอย่างเริ่มเปลี่ยนในชีวิต อาจเป็นเรื่องเล็กๆก่อน เช่น นอนหลับง่ายขึ้น ใจเย็นลง มีสติในการพูดมากขึ้น หรืออยู่ๆก็มีคนเข้ามาช่วยโดยไม่คาดคิด นั่นแหละครับ คือพลังของการสวดซ้ำอย่างมีสมาธิ และถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆ เสียงสวดจะไม่ใช่แค่เสียงที่เราเปล่งออกจากปาก แต่มันจะกลายเป็นเสียงแห่งจิต เสียงที่เกิดจากข้างในลึกๆ เสียงที่แม้จะไม่ได้พูดออกมา แต่ใจเราสวดอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงจุดนั้น แม้ไม่ได้เปิดบทสวด ชีวิตเราก็อยู่ในภาวะของการสวดแล้ว นี่คือสิ่งที่หลวงปู่ดู่และหลวงตาม้าอยากให้เราเข้าใจว่า บทสวดจักรพรรดิไม่ได้ให้เราแค่เงินทองหรือโชคลาภแต่มันให้เรากลับมาพบจักรพรรดิในใจเราเอง คนที่เข้าใจจิตนี้จริงๆ จะรู้ว่าความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มีกี่บาท แต่คือการมีใจที่ไม่ขาด ใจที่อิ่มในสิ่งที่มี ใจที่พร้อมแบ่งปัน และนั่นคือความมั่งคั่งในแบบของพระ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราสวดบทจักรพรรดิไม่ว่าจะวันละ1จบหรือ100จบ อย่าคิดว่าเรากำลังท่องคำแต่ให้รู้ว่าเรากำลังสร้างพลังชีวิตใหม่กำลังต้องจิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์และเมื่อเราทำเช่นนั้นได้ ไม่ต้องรอให้ปาฏิหาริย์เกิดจากฟ้า เพราะปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นในใจเราตั้งแต่เริ่มสวดแล้วครับ เราจะไปต่อกันที่ทำไมสวดแล้วรวย หรือพูดให้ถูกคือทำไมการสวดถึงดึงดูดความมั่งคั่งและสิ่งดีๆเข้ามาได้จริง เตรียมใจให้สงบไว้นะครับ เพราะเรากำลังจะได้เข้าใจพลังแห่งบุญในมุมที่ลึกกว่าที่เคยได้ยิน เพราะเมื่อเรารู้แล้วว่าจักรพรรดิแปลว่าผู้ชนะใจตนเอง ทีนี้เรามาดูกันครับว่าทำไมสวดแล้วรวยคำถามนี้คนถามเยอะมาก หลวงปู่ครับ สวดจักรพรรดิแล้วจะรวยไหม บางคนสวดเพราะอยากมีโชค มีทรัพย์ มีบ้าน มีรถ แต่แท้จริงแล้วคำว่ารวยในธรรมะของหลวงปู่ดูไม่ได้หมายถึงเงินทองก่อนเลยครับ ท่านหมายถึงรวยบุญก่อน เงินถึงจะมา หลวงปู่เคยพูดไว้ชัดมาก ถ้าจิตเราสะอาด บุญเก่าจะทำงานเอง คำนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่เป็นคำที่ลึกซึ้งมาก เพราะเวลาที่เราสวดมนต์อย่างตั้งใจ จิตเราจะนิ่ง จะใส คลื่นสมองจากที่ฟุ้งซ่านจะเริ่มเรียงตัวเป็นจังหวะสงบ และในสภาวะนั้นเอง พลังบุญเก่าที่เราทำไว้ไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือชาตินี้ มันจะเริ่มแสดงผลครับ ลองคิดง่ายๆ เหมือนเรามีเมล็ดพันธุ์อยู่ในใจ แต่เราปล่อยให้ดินแห้ง ปล่อยให้มีหญ้ารก เราไม่เคยรดน้ำ เมล็ดนั้นก็ไม่มีวันงอก แต่บทสวดจักรพรรดิเนี่ยแหละครับ คือน้ำแห่งศรัทธาที่รดลงไปในใจทุกวันๆ จนเมล็ดบุญเก่าของเรางอกขึ้นมา และผลของบุญก็คือความอุดมสมบูรณ์ ทีนี้บางคนบอกว่าผมสวดทุกวันแต่ยังไม่รวยเลย จริงครับ เพราะบทสวดนี้ไม่ใช่คาถาเสกเงิน แต่มันคือคาถาเสกใจ เวลาที่เราสวดไปเรื่อยๆ จิตเราจะเริ่มปรับพลังจากอยากได้เป็นเข้าใจ จากขอพรเป็นรู้บุญ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง จิตจะเปลี่ยนจากภาวะขาดเป็นภาวะเต็ม และเมื่อใจเราเต็ม สิ่งดีๆ จะไหลเข้ามาเอง โดยไม่ต้องดิ้นรน หลวงตาม้าเคยพูดว่า ถ้าอยากรวยให้ทำใจสบาย แล้วสวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบุญมันจะจัดการให้เอง ซึ่งนี่ไม่ใช่คำพูดเล่นๆนะครับ มันคือการปล่อยให้พลังงานแห่งธรรมะทำงานแทนเรา หลายคนที่สวดต่อเนื่อง 21 วัน 108 จบ เขาไม่ได้แค่มีโชคลาภหรือเงินทองเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนก่อนคือ ใจเขา เขาเริ่มนอนหลับได้ดีขึ้น เริ่มไม่คิดลบ เริ่มรู้สึกว่าชีวิตมีแรงบันดาลใจขึ้น และพอจิตเราเปลี่ยน การกระทำเราก็เปลี่ยน เมื่อการกระทำเปลี่ยน ผลลัพธ์ในชีวิตก็เปลี่ยนนั่นแหละครับ รวยที่แท้จริง เราจะเห็นว่าการสวดมนต์ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือศาสตร์ของพลังจิต เสียงสวดมีความถี่พิเศษที่ส่งผลต่อคลื่นสมอง และในขณะเดียวกันคำสวดนั้นเต็มไปด้วยพลังแห่งเมตตากรุณา มันคือการตั้งจิตไปในทางสว่าง ทุกครั้งที่เราสวด เรากำลังปล่อยคลื่นแสงออกจากใจ และจักรวาลจะตอบสนองคลื่นนั้นด้วยสิ่งที่มีพลังใกล้เคียงกัน ดังนั้นถ้าเราสวดด้วยใจที่โลภเราจะได้แต่ความอยาก แต่ถ้าเราสวดด้วยใจที่สงบ เราจะได้ความพอดี และความพอดีนี่แหละครับ ที่นำไปสู่ความสุข ความมั่งคั่ง และความสมบูรณ์ที่แท้จริง เพราะในที่สุดแล้วจักรพรรดิที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่มีทรัพย์ล้นฟ้า แต่คือผู้ที่ครองใจตนเองด้วยสติและศรัทธา การสวดบทจักรพรรดิคือการเดินทางของจิต ไม่ใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่อเข้าใจโลกให้ลึกขึ้น ไม่ใช่เพื่อรวยเร็ว แต่เพื่อให้บุญและจิตเรากลมกลืนกับความดี แล้วเมื่อถึงวันนั้น ความรวยจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องตามหาอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นสิ่งที่วิ่งเข้ามาหาเราเอง อย่าสวดเพราะอยากได้ แต่สวดเพราะอยากให้ใจได้พัก เพราะเมื่อใจพักได้ บุญจะพักอยู่กับเรา ทีนี้ครับ พอเรารู้แล้วว่าบทสวดจักรพรรดิคืออะไร รู้แล้วว่าทำไมสวดแล้วถึงรวยจากข้างใน คำถามต่อมาที่หลายคนอยากรู้ก็คือ แล้วเราควรสวดยังไงถึงจะได้ผลดีที่สุด คำตอบคือ ไม่ต้องยากเลยครับ แต่ต้องถูกใจ ไม่ใช่ถูกพิธี สวดด้วยใจศรัทธามากกว่าปาก หลวงปู่ดูเคยกล่าวว่า การสวดมนต์ไม่ใช่การสวดให้เสียงเพราะ แต่คือการสวดให้ใจเราใส เราจะสวดเบาๆก็ได้ สวดในใจก็ได้ ไม่จำเป็นต้องนั่งพับเพียบตรงเป๊ะ ไม่ต้องตั้งโต๊ะบูชาใหญ่โต เพียงแค่ก่อนสวด ให้ตั้งใจระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วน้อมจิตว่า เราขอสวดเพื่อบูชาพระรัตนตรัย เพื่อให้ใจเราสะอาด เพียงเท่านี้ แสงแห่งบุญก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการสวด คนโบราณว่าไว้ สวดเมื่อโลกสงบ ใจจะนิ่ง เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดคือ ตอนเช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เวลานั้นคลื่นพลังธรรมชาติอยู่ในจังหวะสงบที่สุด อากาศเย็น เสียงรอบข้างเงียบ จิตจะรวมตัวได้ง่าย หรืออีกช่วงหนึ่งคือ ก่อนนอน หลังจากที่เราได้ผ่านเรื่องราวทั้งวัน ให้ปิดโทรศัพท์ ปิดไฟ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วเริ่มสวด จะรู้สึกเหมือนใจถูกชำระล้าง เหมือนเอาฝุ่นออกจากจิต แต่ถ้าใครมีเวลาไม่แน่นอน ก็ไม่ต้องกังวลเลยครับ เวลาที่ดีที่สุด คือเวลาที่ใจอยากสวด เพราะศรัทธาไม่เคยขึ้นอยู่กับนาฬิกา แล้วเราต้องสวดนานแค่ไหนดี ไม่มีคำว่ามากหรือน้อยครับ แต่สวดจนรู้สึกว่าใจนิ่งคือพอดีที่สุด บางคนเริ่มจากวันละ3จบ บางคนสวดต่อเนื่อง 21 วัน 108 จบ ยิ่งสวดต่อเนื่อง จิตจะยิ่งคุ้นกับคลื่นเสียงของคำสวด และเมื่อจิตคุ้น มันจะเริ่มเปลี่ยนโหมดจากสวดด้วยสมอง เป็นสวดด้วยหัวใจ หลวงตาม้าเคยบอกว่า อย่ากลัวว่าจะสวดผิด จิตที่ตั้งมั่นสำคัญกว่าคำที่เป๊ะ เพราะพลังแห่งบทสวดนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวอักษร แต่อยู่ที่พลังใจของผู้สวด สวดอย่างไรให้เกิดพลังมากที่สุด มี3ขั้นตอนง่ายๆ ที่หลวงปู่ดู่และหลวงตาม้าเน้นไว้เสมอ ตั้งจิตบูชาพระรัตนตรัย ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตั้งใจว่า สวดเพื่อบูชาท่าน ไม่ใช่เพื่อขอสิ่งตอบแทน แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ ก่อนเริ่มสวดให้พูดในใจว่า ขอให้ทุกชีวิตที่ได้ยินเสียงนี้มีความสุข ความสงบ เมื่อจิตเรามีเมตตา พลังบุญจะขยายออกกว้าง สวดด้วยลมหายใจ หายใจเข้าออกช้าๆ แล้วว่าตาม ให้เสียงสวดกลืนกับลมหายใจ เหมือนเป็นจังหวะของชีวิต สำหรับใครที่อยากเปิดฟังบทสวดจักรพรรดิยาวๆ เช่น เปิดไว้ในบ้าน เปิดไว้ในรถ เปิดในที่ทำงาน หรือเปิดก่อนนอน ให้ตั้งใจว่า เสียงนี้คือเสียงธรรมะที่ปกป้องและชำระทุกพลังลบในชีวิตเรา ไม่ต้องคิดว่าจะขออะไร แค่ฟังด้วยความสงบ ปล่อยให้เสียงบทสวดไหลผ่านหัวใจ มันจะค่อยๆ ปรับคลื่นพลังในบ้านเรา ให้จากที่หนักกลายเป็นเบา จากที่ขุ่นกลายเป็นใส บางคนเปิดไว้ทั้งคืน หลับไปพร้อมเสียงบทสวด ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเหมือนใจได้พักเต็มที่ เพราะขณะที่ร่างกายพัก เสียงสวดกำลังทำงานในระดับจิตครับ พลังของความต่อเนื่อง ถ้าใครอยากให้เห็นผลชัดเจน ให้ตั้งใจสวดต่อเนื่อง 21 วัน หรือ 1 เดือน สวดเวลาเดิมทุกวัน เช่น ตอนเช้า 6 โมง หรือก่อนนอน 3 ทุ่ม ทุกครั้งที่สวดให้ตั้งจิตว่า วันนี้เราจะเริ่มใหม่อีกครั้งด้วยใจที่ดีขึ้นกว่าวานนี้ เพราะบทสวดนี้ไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือเส้นทางฝึกจิต หลวงปู่ดู่ท่านสอนว่า สวดมนต์เหมือนหายใจ ไม่ใช่เพื่ออยู่รอด แต่เพื่ออยู่ด้วยความสงบ ความสำคัญของบทสวดจักรพรรดิมันไม่ใช่คาถาเรียกทรัพย์ แต่เป็นคาถาเรียกสติ ไม่ใช่บทสวดของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นพลังรวมของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ใครก็สวดได้ ขอเพียงใจจริง และเมื่อใจเราจริง บุญจะจริงกับเรา ทุกเสียงสวดคือคลื่นแห่งศรัทธาที่ส่งออกไปในจักรวาล และทุกครั้งที่เราสวดบทจักรพรรดิเรากำลังประกาศให้จักรวาลรู้ว่าเรายังเชื่อในความดี อย่าสวดเพราะอยากได้สิ่งภายนอก แต่สวดเพื่อเติมเต็มสิ่งภายใน เพราะเมื่อใจเต็ม บุญจะเต็มตาม วันนี้หากใครกำลังเหนื่อย หมดหวัง หรือรู้สึกเหมือนชีวิตมืดมน ลองเงียบลงสักครู่ แล้วสวดบทจักรพรรดิด้วยหัวใจของคุณเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องหวังผล แค่ให้ใจได้พักในคำว่า นะโมรัตนตรัย แล้วคุณจะรู้ว่า ความรวยที่สุดในชีวิตคือความสงบในใจ ช่องเส้นทางศรัทธา ขอให้ทุกท่านพบแสงแห่งบุญ และขอให้เสียงสวดในคืนนี้นำพาชีวิตของท่านเข้าสู่หนทางแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางโลกและทางธรรม สาธุ สาธุ สาธุ